สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อนะครับผม นี่ครับก็ เสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แมคโครน้องเขียวก็ลงไป ปรับพื้นที่ครับ ให้เรียบร้อยก็ก่อนที่จะส่งงานครับผม นี่ น้องเขียว ดูครับ ก็ ขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับผม เอาจนเสร็จเลยครับ ล็อกนี้ก็เป็นล็อกที่2นะครับ สำหรับ อ่างเก็บน้ำเกาะแก้วนะครับผม ในงานนี้ เดี๋ยววัดออกมา จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้ครับผม ฝั่งนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แมคโครมอมีหรือว่าพี่โคมัส นี่เหลือไม่กี่เที่ยวครับเดี๋ยวก็ล้มตัวกั้นน้ำไว้ หมดเนี่ย ก็ส่งงานครับผม นี่น้องเขียวก็ โกยอยู่อะ ปรับหน้าดินอยู่ วันนี้รถมาไม่เยอะครับหลังจากช่วงเช้ารู้สึกว่า ฝนตกครับเมื่อเช้านี้บรรยากาศแบบว่าฝนตกลิ้นออกมานะครับ นี่ก็เสียเมก็เดินเอาดูครับเดินในน้ำเลยโอ้ยเทคสะอาดแล้ว นี่เดินสบายเลยครับ เสียเกียรติ
នេះបើទឹកបានពីទៅទឹកខៀវល្អនេះនេះនេះណា
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ติดตามได้ครับผม สวัสดีครับ